สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันใหม่นะคะ เมื่อไหร่ที่เราส่งข้อความหาคนรัก แต่เขาอ่านแล้วไม่ตอบ หรือเขาตอบเป็นข้อความสั้นๆคำเดียวว่า อืม คำเดียว ใจเรามันเหมือน ถูกทอดทิ้ง ห่อเหี่ยวใช่ไหมคะ หรือตอนที่เราทำงานหนักมาทั้งวัน แต่หัวหน้าไม่เคยเห็นความพยายามของเรา เขากลับไปชมคนอื่นแทน ความรู้สึกนั้นน่ะมันเหมือนกับว่าเราถูกทิ้งไว้ข้างหลัง หรือว่าถูกละเลยใช่ไหมคะ วันนี้วันใหม่อยากมาคุยเรื่องราวความรู้สึกที่หลายๆคนน่าจะเคยผ่านมาแล้ว นั่นก็คือความรู้สึก หิวความใส่ใจค่ะ ทำไมบางครั้งเราถึงรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกมองข้าม ถูกละเลยอยู่เสมอ แล้วเราจะรับมือกับความรู้สึกแบบเนี้ยได้อย่างไร มาฟังกันค่ะ จริงๆแล้วความต้องการการใส่ใจของ มนุษย์เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องพื้นฐานของทุกๆคนเลยค่ะ มีนักจิตวิทยาชื่อจอห์นโบลบี้เป็นนักจิตวิทยาเกี่ยวกับความผูกพัน เคยอธิบายไว้ว่า ตั้งแต่แรกเกิดมาเนี่ยเราต้องการความปลอดภัยทางอารมณ์จากคนรอบข้างค่ะ เหมือนกับเด็กทารกที่ต้องการแม่มาอุ้มนะคะ มาคอยให้ความอบอุ่น พอเขาโตขึ้นมาแล้วเนี่ย ความต้องการนี้ก็ยังคงอยู่นะคะทุกคน เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นแบบอื่น เราอยากได้ความสนใจ อยากได้ความใส่ใจ อยากได้การยอมรับ แล้วก็การรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความหมายในสายตาของคนที่คอยห่วงใยค่ะ แต่ปัญหาก็คือ บางครั้งอะเราไม่ได้รับสิ่งที่เราคาดหวังค่ะ แฟนของเราดูเหมือนจะไม่สนใจเรื่องราวที่เราเล่าให้ฟัง เพื่อนร่วมงานเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเห็นความสัมพันธ์ของเรา หรือครอบครัวค่ะ ดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับคนอื่นเนี่ยมากกว่าเรา ตอนนั้นใจเราเริ่มส่งสัญญาณเตือนไหมคะว่าเหมือนกับว่าเฮ้อ ฉันอยู่ตรงนี้นะ ทำไมไม่มีใครมองเห็นฉันสักที ทำไมไม่เคยมีใครเห็นค่าฉันเลย สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ความรู้สึกหิวความใส่ใจเนี้ยค่ะ มันไม่ได้เกิดจากการที่เราอะขาดอะไรไปจริงๆ เสมอไป บางครั้งค่ะมันเกิดจากการที่เราเนี่ยตีความหมายกับสิ่งที่เจอเนี่ยผิดไป นักจิตวิทยาเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ยเคยกล่าวไว้ว่าหลายครั้งค่ะที่เราเนี่ยรู้สึกว่าเราถูกละเลย จริงๆมันไม่ได้หมายความว่า อีกฝ่ายเนี่ยละเลยเราจริงๆ อีกฝ่ายเนี่ยเขาไม่ได้รักแล้วก็ไม่ได้สนใจเราจริงๆ แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าการแสดงออก ในความรัก มันอาจจะเป็นแบบที่แตกต่างไปจากที่เราคาดหวัง เท่านั้นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะว่า สมมติว่าเราเป็นคนที่แสดงความรักด้วยการพูด คือชอบได้ยินคำหวานๆ ชอบได้ยินคำชม ในทางกลับกันก็คือแฟนเราเนี่ยเป็นคนที่แสดงออก ในเรื่องของความรักด้วยการกระทำ เขาจะไปซื้อของให้เรา ซื้อของที่เราชอบ ซื้อของที่เราอยากกิน หรือไม่ก็คอยซ่อมของที่พังๆของเราให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม แต่เขาเนี่ยไม่ค่อยใช้คำพูดหวานๆกับเรา เราก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ได้รักเรา ทั้งๆที่จริงๆแล้วอะค่ะ เขาเองก็กำลังแสดงความรักกับเราอยู่ เพียงแต่เขาใช้ภาษาที่มันต่างออกไปจากความคาดหวังที่เรามีกับเขาเท่านั้นเอง การรับรู้ แบบนี้ค่ะ มันเกิดขึ้นบ่อยมากเลยนะ ในคนที่ทำงานด้วยกัน หรือคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน บางครั้งเราทำงานหนักมากเลยนะคะ เราก็คิดว่าหัวหน้าเนี่ยเขาจะเห็นแล้วก็ชื่นชมสิ่งที่เราทำ แต่หัวหน้าค่ะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบใช้คำพูดชมกันต่อหน้า พูดต่อหน้า หรือคิดว่าการทำงานเนี่ยดี เป็นหน้าที่ปกติที่ทุกคนเนี่ยจะต้องทำ ไม่จำเป็นที่ต้องมาชื่นชม หรือเขาอาจจะแสดงการยอมรับในรูปแบบอื่นๆค่ะ เช่นเขาอาจจะ มอบหมายงานสำคัญให้กับเรา หรือว่าเอ่ยชื่อเราในที่ประชุมใหญ่ ซึ่งตัวเราเองเนี่ยอาจจะไม่ได้สังเกต หรืออาจจะเหนื่อยล้า และคิดว่าหัวหน้าเนี่ยคอยแต่ให้งานเรา คอยแต่ใช้งานเราแค่ฝ่ายเดียว สิ่งสำคัญนะคะก็คือ เราเนี่ยต้องเรียนรู้ค่ะที่จะแยกแยะระหว่างความรู้สึก กับความเป็นจริง ในหนังสือเรื่องเกี่ยวกับความผูกพันในความสัมพันธ์นะคะ ได้กล่าวไว้ว่า บางครั้งค่ะความรู้สึกของเราเนี่ย มันเป็นเหมือนกับแว่นตานะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยเห็นโลกใบนี้ในทิศทางหนึ่ง ถ้าเราใส่แว่นสีแดง เราก็จะเห็นทุกอย่างเป็นสีแดงไปหมด แม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสีอื่นๆ เมื่อเรารู้สึกหิวความใส่ใจค่ะ สมองของเราเนี่ยก็จะเริ่มมองหาหลักฐาน ที่มาคอยสนับสนุนความรู้สึกนั้น เราจะสังเกตเห็นแต่เรื่องที่แฟนเราเนี่ยไม่ตอบไลน์เร็วๆ แต่ไม่เห็นว่าเขาเนี่ย จะไปซื้อของ จะไปซื้อขนม หรือไปทำอะไรที่เราชอบ ไปสรรหาสิ่งดีๆมาให้เรา เราจะจำแต่เรื่องที่หัวหน้าไม่ชมเรา แต่ลืมไปว่าเขาก็ไม่เคยให้เราทำงานล่วงเวลาในวันหยุด เพราะเขารู้ว่าเราอะจะเหนื่อยค่ะ การออกจากวงจรความคิดแบบนี้ค่ะทุกคน เราต้องคอยฝึกสติตัวเองอยู่เสมอนะคะ พอเราเริ่มรู้สึกว่าเราถูกละเลยอะค่ะ ให้เราลองหยุดความคิดนั้นแป๊บหนึ่ง แล้วถามตัวเองนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอมีหลักฐานอะไรบ้างที่บอกว่าคนคนนี้ใส่ใจเรา ลองนึกภาพดูก็ได้ค่ะ เหมือนกับเราเป็นนักสืบที่กำลังหาหลักฐานค่ะทุกคน แต่เราอะจะหาหลักฐานทั้งสองด้าน ทั้งที่คอยสนับสนุนความรู้สึก แล้วก็ที่คอยขัดแย้งความรู้สึกของเราค่ะ หลักฐานที่ว่าก็คือ เมื่อเรารู้สึกว่าแฟนเราไม่ใส่ใจ มันจริงไหมนะคะ เราจะดูแต่ว่าเขาตอบไลน์เราแค่คำสั้นๆ แต่เราไม่ได้ดูการกระทำแบบนี้ก็ไม่ได้ เราต้องดูการกระทำของเขาค่ะว่า สิ่งต่างๆที่เขาทำให้กับเราเนี่ย เขาทำให้กับเราเป็นพิเศษ หรือว่าเขาทำให้กับคนอื่นด้วย ถ้าเราพบหลักฐานว่าเขาทำให้กับเราเป็นพิเศษ แต่เขาอาจจะพูดน้อย เราก็ไม่สามารถตัดสินได้นะคะว่าเขาไม่ได้รักเรา เพราะว่าการกระทำของเขาเนี่ยมันพิเศษสำหรับเราเสมอค่ะ วิธีอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาค่ะ แต่ด้วยวิธีที่อ่อนโยนนะ แทนที่จะไปบ่นว่าทำไมเธอไม่เคยใส่ใจฉันเลย เราลองเปลี่ยนค่ะ เป็นช่วงนี้ฉันรู้สึกอยากได้ความใส่ใจจากเธอมากขึ้นน่ะ เธอช่วยบอกฉันได้ไหมว่า เธอแสดงความรักกับฉันยังไง ฉันกลัวว่าฉันจะไม่เข้าใจสิ่งที่เธอแสดง ฉันกลัวว่าฉันจะเข้าใจเธอผิดไป การสื่อสารแบบนี้ค่ะทุกคนจะช่วยให้อีกฝ่ายเนี่ยเข้าใจความต้องการของเรา โดยที่ไม่รู้สึกว่าโดนโจมตี ในที่ทำงานก็เหมือนกันนะคะทุกคน แทนที่จะไปคิดในใจว่าหัวหน้าเนี่ยไม่เห็นคุณค่าของฉัน เราลองไปคุยกับหัวหน้าดูเลยค่ะว่า หัวหน้าผมอยากทราบว่างานที่ผมทำช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่ควรปรับปรุงแก้ไขไหม หรือผมอยากได้ฟีดแบ็กเรื่องเกี่ยวกับการทำงาน เพื่อให้ผมเนี่ยจะได้พัฒนาตัวเองต่อไป การถามคำถามตรงๆแบบนี้ค่ะ จะช่วยให้เราเนี่ยได้รับข้อมูลที่ชัดเจน แต่อย่าลืมนะคะว่าไม่ว่าจะความสัมพันธ์แบบไหนกับแฟนกับครอบครัวหรือกับเพื่อนร่วมงาน คำถามที่เราตั้งไปเนี่ยจะต้องเป็นคำถามเชิงบวก ไม่เป็นคำถามเชิงโจมตี หรือเป็นคำพูดในแง่ลบค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยได้สานความสัมพันธ์ แล้วก็ได้คำตอบที่มันตรงกับความต้องการของเรา ตรงกับข้อสงสัยที่เรากำลังสงสัยโดยที่ไม่บานปลายค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือเราต้องเรียนรู้ที่จะให้ความรักแล้วก็ให้ความใส่ใจกับตัวเองก่อนด้วยนะคะ เคยมีคำสอนว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ คุ้นๆไหมคะ ใช่ มันแปลว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ หมายความว่าความสุขและความมั่นใจของเราเนี่ย มันไม่ควรขึ้นอยู่กับคนอื่นทั้งหมดค่ะทุกคน เรายังต้องรู้จักดูแลตัวเอง การดูแลตัวเองเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ต้องการความรักจากใครนะคะ แต่หมายความว่าเราเนี่ยจะไม่หิวโหยจนมากเกินไป เราจะรู้จักชื่นชมตัวเองในสิ่งที่เราเนี่ยทำดีอยู่แล้ว รู้จักให้รางวัลกับตัวเองค่ะ ให้รางวัลเมื่อเราเนี่ยผ่านวันที่มันยากลำบากไปได้ รู้จักพูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน แทนที่จะไปตำหนิตัวเองว่าทำไมไม่มีใครสนใจค่ะ เมื่อเราเติมเต็มความรักให้กับตัวเองได้แล้วนะคะทุกคน ความต้องการความใส่ใจจากคนอื่นเนี่ยจะก็เริ่มเกิดความสมดุลขึ้น เราจะไม่หิวความรักจนเกินไป แต่ยังคงเปิดใจนะคะ รับความรักจากคนรอบข้างอยู่ ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยจะเริ่มมีสีสันมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยมาจากจุดที่เต็มเปี่ยม ไม่ได้มาจากจุดที่มันขาดแคลน สิ่งหนึ่งที่วันใหม่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองทำดูนะคะ ก็คือการเขียนไดอารี่ค่ะ วันใหม่จะพูดมาจากหลายๆคลิปเลยนะคะว่าการเขียนไดอารี่เนี่ยเป็นหนึ่งทางออกที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขแล้วก็มีสติมากขึ้น การเขียนไดอารี่ความดีค่ะ เราจะมีให้กับตัวเองทุกวันก่อนนอน คือเขียนความดีที่ปฏิบัติในทุกๆวันเลยค่ะ ก่อนนอน ลองเขียนอย่างน้อยเนี่ย 3-4 ข้อที่เราทำในแต่ละวันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆก็ได้นะคะ เช่นเราแปรงฟันครบ2ครั้ง เราทำงานส่งตรงเวลา เราโทรไปหาแม่นะวันนี้ เราให้ที่นั่งแก่คนชราในรถไฟ การเขียนแบบนี้ค่ะจะช่วยฝึกสมองของเราเนี่ยให้เราได้เห็นคุณค่าในความดีของตัวเองมากขึ้น และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะทุกคน คือการที่เราเนี่ยรู้จักขอบคุณคนที่ใส่ใจเรา แม้ว่าเขาจะไม่ได้แสดงออกในแบบที่เราคาดหวังก็ตามค่ะ เมื่อเราเริ่มสังเกตเห็นความรักแล้วก็ความใส่ใจในรูปแบบต่างๆจากคนรอบข้างแล้วนะคะ อย่าลืมขอบคุณคนคนนั้นด้วยนะคะที่มอบความรู้สึกดีๆ มอบสิ่งดีๆให้กับเรา มันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีขึ้น และมักจะใส่ใจเรามากขึ้นเป็นธรรมชาติ เพราะทุกคนชอบให้ได้รับการยอมรับเสมอกันค่ะ ความรู้สึกหิวความใส่ใจเป็นเรื่องปกติของคนเรานะคะทุกคน แต่สิ่งสำคัญคือเราจะรับมือกับมันอย่างไรต่างหาก อย่าปล่อยให้ความรู้สึกไม่ดีเหล่านี้ค่ะมาควบคุมชีวิตเรา แต่ให้เราเนี่ยเป็นคนควบคุมความรู้สึกนั้น เริ่มต้นด้วยการดูแลแล้วก็ใส่ใจตัวเองให้ดีค่ะ เติมเต็มความรักให้กับตัวเองนะคะ เรียนรู้ที่จะมองเห็นความรักในรูปแบบต่างๆรอบตัว แล้วก็สื่อสารกับคนรอบข้างด้วยความอ่อนโยนด้วยพลังบวก ในทุกๆความสัมพันธ์เนี่ยล้วนเริ่มต้นจากการเข้าใจตัวเองเป็นอันดับแรก รู้จักข้อดีแล้วก็ข้อเสีย รู้จักสติ รู้จักแล้วก็เท่าทันความรู้สึกของตัวเองค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยมองเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็เปิดใจรับความรักที่มีอยู่รอบข้าง แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบที่เราคาดหวังก็ตามค่ะทุกคน ทุกก้าวเล็กๆในการเข้าใจตัวเองวันนี้ จะนำพาทุกคนนะคะ ไปสู่วันใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักแล้วก็ความอบอุ่น ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาของวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันในวันใหม่กับเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตของเราสดใสมากขึ้นค่ะ บ๊ายบาย